มาเบิ่งข่าวกันต่อนะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเบิ่งการสรุปตัวเลขสถิติอุบัติเหตุกันแน่ ศปถเพิ่นสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่เพิ่นสรุปออกมาซุมื้อเดี๋ยวสิเป็นจังไดมาเบิ่งกันเลยค่ะ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆนะคะเพิ่นได้รวบรวมสถิติอุบัติเหตุทางถนน ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขรายงานออกมาก็คือเกิดอุบัติเหตุ สองร้อยหกสิบเอ็ด เทื่อค่ะ มีผู้บาดเจ็บ สองร้อยหกสิบเจ็ด คน เสียชีวิตไปแล้ว สามสิบสอง คน สาเหตุที่ให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือขับรถเร็ว แล้วก็ดื่มแล้วขับ ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถมอเตอร์ไซค์ ส่วนใหญ่เกิดบนทางตรงนะคะ ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะ ได้แก่เวลา สี่โมงแลงเป็นต้นไปฮอดห้าโมงแลงนะคะ ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอยู่ในช่วง ยี่สิบ ฮอด ยี่สิบเก้า ปี จัดตั้งจุดตรวจหลักนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ห้าหมื่นสี่ร้อยแปด คน โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือลำปางนะคะ เกิด สิบสอง เทื่อ จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่ลำปางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ จังหวัดนี้มีผู้บาดเจ็บ สิบสาม คน จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดก็คือนนทบุรี หก รายค่ะ สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วงสี่มือของการรณรงค์นะคะ ตอนนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ฮอด สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุแล้วรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เทื่อ บาดเจ็บรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า คน เสียชีวิตรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ จังหวัดที่บ่มีผู้ใดเสียชีวิตหรือว่าตายเป็นศูนย์ตอนนี้เหลืออยู่ สิบสี่ จังหวัดค่ะ จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกิดอุบัติเหตุ สี่สิบสอง เทื่อ จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามสิบเก้า คนค่ะ จังหวัดที่มีการสรุปยอดเสียชีวิตสูงสุดสะสมตอนนี้ก็คือกรุงเทพมหานครและก็นนทบุรี จังหวัดละเก้าคนค่ะ